เคยเห็นดอกจิกมุจลินยัง
อันนี้เป็นต้นแก้วเจ้าจอมนะคะ ตอนที่ซื้อมาใหม่ๆช่วงแรกๆนะคะเขาเคยออกดอกให้ชมอยู่ครั้งหนึ่งนะคะมนเคยอัปเดตแล้วก็ถ่ายลงในคลิปนะคะให้ดูอยู่รอบนึงดอกเขาสวยมากนะคะ นี่ต้นนี้นะคะแก้วเจ้าจอมต้นนี้มนซื้อมาจากแม่หนิง นะคะซื้อมาจากแม่หนิง เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูนะคะใน Facebook นะคะ พิมพ์เข้าไปนะคะโชติพันธ์ค้าไม้ แม่หนิงนะคะลอง search เข้าไปดูได้เพราะว่ามนซื้อกับแกนะคะแล้วก็ต้นสวยค่ะดูสิคะสวยงามมาก แล้วก็ปลูกเขามาก็คือเขาออกดอกให้ชมแล้วดอกเป็นสีม่วงสวยมากนะคะแก้วเจ้าจอมลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตได้นะคะความหมายดีๆนะคะเป็นมงคล อันนี้เป็น ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะว่าต้นไม้ต้นนี้คือต้นอะไรแต่ว่าปลูกเอาไว้ตรงทางเข้าไร่นะคะเวลาเดินมาก็คือ อะไรนะคะ เฮียบอกว่าตัวนี้นะคะคือหลิวยอดทองนะคะเฮียเขาซื้อมาปลูก นะคะก็จะเป็นแบบเหมือนช่วงทางเข้าไร่สวยๆนะคะให้อารมณ์แบบบรรยากาศแบบว่า สวยมาก ส่วนอันนี้นะคะน้องชายมาปลูกเอาไว้ เรียกได้หลายชื่อมากเลยบางที่ก็เรียกบัวดินนะคะ บางที่ก็เรียกบัวสวรรค์นะคะแต่ว่าเราเอามาล้อมนะคะปลูกเอาไว้อยู่ที่ใต้โคนต้นแก้วเจ้าจอมนะคะ นี่เลยอันนี้เป็นซุ้มด้านหน้าค่ะ มนจะเรียกชื่อไร่นี้นะคะไร่ของเรานะคะว่า House of Perfume นะคะ เพราะว่า เราปลูกดอกไม้เยอะมากนะคะก็จะมีดอกไม้เยอะมากแล้วก็เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมเป็นต้นไม้ที่เป็นตระกูลกลิ่นหอมๆทั้งนั้นนะคะข้างหน้าอันนี้ป๊าป๊าคะต้นข้างหน้าอันนี้ชื่อต้นอะไรเอ่ย
เหลืองเชียงราย
อันนี้จะเป็นเหลืองเชียงรายนะคะสวยมากนะคะ แล้วมนซื้อต้นไม้มาจากแม่หนิงหลายต้นมากนะคะ เยอะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแบบคร่าวๆนะคะค่อยๆรีวิวเรื่อยๆแต่คืออยากหาต้นไม้สวยๆไม้ดอก หรือว่าเป็น หลากหลายชนิดอะไรเงี้ยค่ะมนแนะนำเลยลองเข้าไปส่อง Facebook แม่หนิงได้นะคะเรารีวิวให้เพราะว่าต้นไม้เขาสวยจริงๆแล้วก็มีหลากหลายเยอะแยะมากมายอยากได้ต้นอะไรนะคะมียันต้นขนุน นะคะลอง ใครที่ชอบบ้านสวนหรือว่าอยากจะทำเป็น แต่งสวนแต่งไร่อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมนอัพอ้าว <gasps> นี่เลยป๊าป๊าต้นนี้ค่ะมนไม่ทราบ มนจำไม่ได้ว่าชื่อต้นอะไรแต่ว่าครั้งแรกนะคะที่แม่หนิงมาจัดงานแล้วก็มนเดินไปดมกลิ่นแล้วมนมีความรู้สึกว่าต้นนี้มันมีกลิ่นหอมเหมือน white chocolate กลิ่นของเขาเนี่ยจะหอมเหมือน white chocolate มากๆคือเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะลักษณะแบบนี้ค่ะก่อน เนี่ยค่ะจะตุมๆแบบนี้ก่อนแล้วก็ เวลาเขาบานดอกเขาจะประมาณนี้เนี่ยมนไม่ได้ดูดอกนานมากๆเลยนะคะวันนี้ป๊าป๊า ไว้ดอกที่ว่ามีเรียกว่า white chocolate ออกดอกแล้วหอมมาก
ก็ฉันบอกว่ามันออกดอก
ใช่จริงๆแล้วเขาชื่อต้นอะไรเฮีย
ไม่รู้
เดี๋ยวต้องถามแม่หนิง <laughs> เพราะว่ามนเองมนลืมชื่อเหมือนกันแต่เขาหอม
แต่จริงเขาจะ
เนี่ยหอมมาก เพื่อนๆคะคือแบบมันหอมจริงๆแล้วถ้าอยู่แบบอย่างหน้าบ้านเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหนือลมเนาะกลิ่นก็จะพัดก็คือหอมแบบตลบอบอวนอย่างเงี้ยค่ะคือกลิ่นดีแล้วตรงต้นข้างหน้าเดี๋ยวมนจะรีวิวให้รอบหน้านะคะมันเป็นคูณ7สีหรือว่าคูณสีรุ้ง เดี๋ยวเป็นคลิปวิดีโอถัดๆไปเดี๋ยวมนจะค่อยๆรีวิวให้ สวย ตรงนี้นะคะเราจะแต่งด้วยไทรเกาหลีเพราะว่ามนยังไม่ได้ใส่รั้ว แต่งด้วยไทรเกาหลี อันเนี้ยมันเป็นต้นที่ขึ้นมามันคือสาบเสือเพื่อนๆเคยได้ยินกันไหมคะสาบเสือจริงๆเป็นสมุนไพรที่ จริงๆเขาใช้กันมาช้านานเนาะมนเห็นคนโบราณเขาจะบอกว่าเวลาที่เป็นแผลสดหรือว่าแผลแบบ พวกแผลสดอะค่ะหกล้มลื่นล้มหก ตอนเด็กๆจำได้เวลาปั่นรถจักรยานหัดขับรถจักรยานใช่ไหมคะรถจักรยานล้มแล้วขาถลอกหัวเข่าถลอกเขาก็จะให้เคี้ยวแล้วเอาใบสาบเสือตัวเนี้ยมาทาบริเวณที่เป็นแผล อันนี้มันขึ้นเองนะคะตามธรรมชาติเป็นสาบเสือป่าหาได้ทั่วไปค่ะ อันนี้คือบรรยากาศช่วงตอนเย็นบรรยากาศจะดีมาก นี่เลย ด้านหน้าจะแต่งเป็นไทรเกาหลีตรงนี้คือจะใส่ต้นไทรเกาหลีแล้วก็แต่งทางเดินเข้าไปในซุ้ม เนี่ยค่ะ นกบินมาเป็นฝูง ใหญ่ๆ อันนี้เป็นใบเตย ที่เอามาปลูกเอาไว้ นะคะใกล้ๆกับก๊อกน้ำเลยเพราะว่าเขาชอบน้ำก็เผื่อจะเอาไว้ทำ สมุนไพร น้ำใบเตยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะแต่งช่องทางเดินเล็กๆ นี่เป็นซุ้มของเรา ช่วงตอนเย็นนกก็จะเยอะ ก็จะบินมา อย่างนี้ โอ้ยดู อัญชันเยอะมาก นะคะ อัญชันเยอะสุดๆเลย แล้วก็ดอก ลัดดาวันสีขาวสวยสวย
เธอเห็นดอกจิกมุจริน